สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวยไช้นะคะต้อนรับตรุษจีนปีเสือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้นะคะนกโตโยต้าประตูน้ำพระอินทร์นะคะ ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนามั่งคั่งร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ และขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุยืนยาวนะคะ ขอให้เรื่องต่างๆนะคะ ผ่านไปอย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ และกราบขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้นกดูแลตลอดมานะคะ วันนี้นะคะเป็นวันดีนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวยไช้วันดีทั้งวันเลยนะคะ มีลูกค้านกนะคะ อยู่ท่านหนึ่งเป็นลูกค้าจากค่ายเดิมของนกนะคะ ก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจมากที่ลูกค้ากลับมาให้นกได้รับใช้อีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นเจ้าของกิจการชื่อบริษัทตรง โอ พี เอส นะคะ วันนี้นะคะลูกค้าเดินทางมารับ Toyota Camry นะคะ เครื่อง สองจุดห้า รุ่นสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวนกจะขออนุญาตเชิญลูกค้านะคะ มาให้สัมภาษณ์สักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตให้ให้เหมียวตากล้องตามนกมานิดหนึ่งนะคะ ไม่ไม่มืดใช่ไหมคะ พี่ตรงคะ สวัสดีค่ะ นกขออนุญาตสวัสดีเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะคะ นกขออนุญาตอัดคลิปนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เชิญพี่ตรงด้านนี้ก็ได้จ้ะ ค่ะ คุณอ้อมจ๋า เชิญด้านหน้านี้ก็ได้ค่ะ พี่ตรงคะเชิญค่ะ ขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึงนะคะ พี่ตรงจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะเอ่อนกกำลังอัดคลิปสัมภาษณ์ลูกค้าอยู่นะคะ ไม่ทราบว่าพี่ตรงตอนนี้เดินทางมารับรถรุ่นไหนอยู่คะ
แคมรี่ครับผม
คามารีนะคะ
แคมรี่
ค่ะเอ่อนกขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะคะ พี่ตรงรู้จักกับนกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ
รู้รู้
ค่ะ
รู้มาตั้งนานแล้วหลายซื้อรถกับนกหลายคันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ด้วยเหตุผลอะไรล่ะคะ พี่ตรงถึงกลับมาใช้บริการกับนกอีกหนึ่งรอบคะ
อ๋อคนขายสวยมั้ง <laughs> ไม่ไม่ก็เชื่อใจนกว่านกขายของไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็นกจะไม่อัดคลิปไว้เยอะนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าต้องรีบกลับไปดูแลกิจการต่อนะคะ แล้ววันนี้เดินทางมารับรถใหม่ป้ายแดงรู้สึกดีใจบ้างไหมคะ มีอะไรที่นกทำให้ผิดหวังบ้างไหมคะ
เราไม่มีไม่มี
ไม่มีนะคะ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวนกจะขออนุญาตกลับอวยพรลูกค้านิดหนึ่งนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวยไช้นะคะ ขอให้พี่ตรงแล้วก็คุณอ้อมนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ ขอให้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปกิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ และขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวนะคะ ขอให้ผ่านเรื่องต่างๆไปได้อย่างราบรื่นนะคะ และกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ให้โอกาสนกได้รับใช้อีกหนึ่งรอบนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าตรวจรถอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็นกขออนุญาตฝากเพจนกไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเพจเก่านกขออนุญาตย้ำอีกนะคะ ว่าเพจเก่านกโดนปิด นกจะพยายามย้ำตรงนี้ เรื่อยๆ จนกว่าเพจใหม่ของนกมีคนติดตาม สามสี่ หมื่นกว่าคนเหมือนเดิมนะคะ รักนกกดไลค์นะคะ เอ็นดูกดแชร์นะคะ ถ้ารักและเอ็นดูกดไลค์กดแชร์ให้นกนิดหนึ่งนะคะ ที่เพจโตโยต้านกประตูน้ำพระอินทร์วังน้อยนะคะ หรือที่ YouTube นะคะ โตโยต้า by นกนะคะ หรือถ้ามีอะไรด่วนโทรได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ เก้า นกเป็นคนใจดีนะคะ แต่เสียงอาจจะดุนิดนึงนะคะ เป็นคนตรงๆได้ค่ะ มีอะไรคุยกับนกได้เลย ติดปัญหาเคสอะไร ขอให้เปิดหัวใจคุยกับนกนะคะ วันนี้นะคะ นกไม่รบกวนนานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ